ไป
โหปานขนาดนี้ทำไมไม่
มันมาคำรามอีกแล้วว่ะไอ้เฮียนี่
ไอ้เหี้ย
เฮียเฮฮา
แม่งเด็กเหี้ยจริงๆนะเหี้ยยังเด็กจริงๆไงเหี้ย
เด็กเฮียอะไรมันก็ธรรมดาวะหนุกหนุกไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย20ต้นๆเองว่ะเหี้ยนี่
เฮ้ยไอ้เฮียมึงก็แค่เกิด มึงก็ไม่ได้โตหรอกมึงแค่เกิดไวไอ้เฮีย
อ๋อโอเคโอเค
เอา
เออ ที่มึงอายุเยอะคือมึงไม่ได้โตกว่ามึงแค่เกิดไวไอ้เฮีย
โอเคแต่สมองกูไม่มีนะ
เฮ้ยเพราะว่าให้เธอไปแล้ว
เพราะว่าถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองก็เป็นเด็กด้วย
ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่
อีเหี้ยนี่บัฟไม่ติดสักที
สมองที่ไม่มีก็คือให้เธอไปหมดแล้วนะไนกิ
ยอดนักซี่โคนัน
เอ้า กดวิ่งมีอีกกู
วิ่งเฉยเอออ่ะไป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 
โอ้ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยหมัด
เหี้ยอะไร
ของฟูสามตัวไอ้เหี้ยมึงกันบ้านไปเลยฮะ
เอกช่วยอยู่เอก
บับ
ห่วยเยอะ
บับ
กูยิงใครตายวะเมื่อกี้ไอ้เดี๋ยวนี้เขาคิดใส่ เซตดีกันนะหรือว่าแบบเปิดโชว์อะ เอาไปดิ
เหี้ยไอสัตว์
เด็กไร้ค่าไป29ไม่ต้องทอน
อุ้ย
เอ้ากูโดนอะไรตายครับเนี่ย
เอกปั้นฟรีเอก อ้อ
เหี้ยเอ้ยกูโดนบัฟนิโกะ
ไอ้เหี้ยพินแม่งไม่มีของมาลงเลยนะ
ก็กูบอกแล้วไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ
ไอ้เหี้ยพินหัวฟูซะด้วยว่ะเหี้ยโหดูพินดิเต็มไปหมดโห ละลานตาเหี้ย
ไปไหนหีเอว
เฮ้ย
เฮ้ยกูอัพแพดมาใหม่แล้วไอสัตว์กูไม่โดนสะท้อนเว้ยพวกโง่
เอวไม่มา
เพราะว่าไม่มีหนักพุงหรือเปล่าวะ
เรียบร้อยเฮียไม่น่าพูดเลยสัตว์
หวยเอ้ย
โดนด้วยเลย
โดนไปด้วยเลย
ฉันโดนงูรัด
โดนไปด้วยเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยหมัดสองตัวตีพร้อมกัน
บับ
โอ้คิม14,000เองเหรอ
ถอนหน่อยถอนหน่อยเออถอน
คิมแรงกว่านี้เหี้ย
โอ้
โว้ย
คือไม่เข้ามันไม่ออก
บอก12
โอ้โหเฮีย ปักขวิดมันแทงกู31,000ไอ้เฮียสัตว์เอ้ย
มึงกดบนทีเนี่ย
ไอ้เฮียถ้าจะ1-1กับกระบี่ต้องกันวีทั้งเท่านั้นเลยครับ
มันจ้อเกาะนะ
โอ้โห28
โอ้ กูอัพแพดมาแล้วกูอัพแพดมาแล้วไอ้สัตว์
อย่านะอย่าให้ได้ยินนะ
นี่ไงมาดีพินยิงให้หน้าหงายเลย
พินไม่มีชุดไม่มีเหี้ยมีแค่อาวุธอันเดียวไอ้สัตว์
ปันจะแตกแล้วครับ
เออ
แต่ครับ ขี่เอวเหรอฮะ มาดิมาดิกูอัพแพดมาแล้วไอ้สัตว์
ตายไหมน่ะมาแตงตายไหมน่ะพี่โบ
ไม่ตายกูตายก่อนไอ้สัตว์จิตใจมาปูเพียปักควิดโดดแทง
นั่นไง กูกะแล้วไอ้เหี้ย เหี้ย24,000กูไม่ตายว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยอะไรวะ
ทำไมเลือดกูเยอะจังวะ
ลูกธนู
นี่ไงไอ้สัตว์
กูยืนใกล้ไปหรือวะ
มาดีกูอัพแพดแล้วอีสัตว์
มีคนเล่นรีบัฟด้วยว่ะ
มาดี
มี
เฮีย
โอ๊ยโอ๊ย นี่ไงอย่านะโพน้องโพ
ชอบโพให้โพยิงโพดาเมจ
เฮ้ยไอ้บอม
เออ
เกิน
ไอ้บอมน้องบอมมาว่ะ
ดาเมจเกิน
กูไม่ยิงตัวนี้กูไม่ยิง
โอ้โหกูต้องสะท้อนใครสักคนหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยไม่ใครก็ใครอ่ะไอ้เหี้ย
เป็นหมอนะจ๊ะพี่ชาย
มันต้องเอากูไปให้ได้อ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ย อีฮารินตัวนี้มึงไม่กดยาหรอโอ๊ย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 
มันหลุดมาได้ไง เรียบร้อยตายดี
โหหมอสี่ตัวยืนฮิวอย่างพร้อมเพรียงไอ้เหี้ย
อุ้ย ทำอะไรวะไม่ใช่เลยนะ
ทำน้อยคอยรัก
หำหันษา เห็นไหมท็อปก็อ่านหำเหมือนกัน
วันหันษาอ๋อ
ทวนหันษาว่าอะไรเห็นไหมไม่ใช่กูคนเดียวไอ้เหี้ยมุ่งอ่ะ
แบบเลย
ทำร้ายสัตว์ปะ
เราอ่ะมุ่งอ่ะ เออ
ชื่อทวนไม่ใช่ชื่อหาม
เออ โอ้เมื่อกี้ไปย้อนดูคลิปได้เลยว่าหำคำว่าหำขึ้นมาก่อนเลย
ตาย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 
แก้พิษให้หมอก่อนไอ้เหี้ย
ทวนพาเพลินเหรอโอ้โหอุ้ย
เฮ้ยกูตายเฉย 29,000มันไม่ตายเหี้ย
มาดี มาดีมาดี
อ้าว
โพยโพในบ้าน
ขี่เอวเหรอขี่เอวเหรอฮะไอ้สัตว์
อุ้ย โดนธนู
โอ้โหเหี้ยอ้าวติดบวก12เหี้ยโชคดีชิบหาย อ้าวกระเซากระเซา
เอ๊ะ กระเสามาทำเหี้ยตรงนี้ไอ้สัตว์
โอ้โห
สะท้อนจน
เออ
นี่
โอ้โหบวก12อีก
ไอ้เหี้ยกูเป็นแม่ทัพกูต้องอยู่บ้านอีกแล้วไอ้สัตว์
ไม่เป็นไร
แต่ผม save ให้ครับพี่
ไอ้เหี้ยกูแม่งก้าวขาไม่ออกไอ้สัส แก๊งพินทำงานหน่อยเร็ว
แกงพินที่อะไรมีแค่สองตัว
มาดิ
โอ้โห
เอาสามมีตัวหนึ่ง
ขอโทษ
ใครฆ่ากู
กูขอโทษขอโทษ
คล้ายๆท่านพ่อ
ไอ้เหี้ยเอ
อุ้ยใค้รยิง50,000ป้าดยิงหลังหักเลย
ย
นี่พวกโง่
แก๊งพินมีน้องแจ็คอีกตัวไง
โอ้โหใครฆ่ากูอีกแล้ว
เออ
ไม่สะท้อนเลยพิน
ไม่ใช่ผม ไอ้สัตว์
ตีปั้นไม่ได้
ยังไม่บรรลุไงตอนนั้นยังไม่บรรลุ
แล้วทำไมกูไม่ยืนละลายยาไว้วะไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยโดน debuff ว่ะ
ท็อป
เออ
ท็อป
เอ้ยเอ้ยไม่ไหว
ไปแล้วท็อป
<laughs> กูไม่ไหว
หวย ไม่ไหว
อีเอลอ่ะฮะ
อุ้ยอุ้ย
เอ้าเกิดมาก็ตายเลย
มา มา เอือ
ตีทีละ6,000 7,000แต่ตายสัส
เป็นหมอหน่อยจ้า
เฮ้ยผีเอลท็อป
เอ้ยอย่าโดนล็อก เรียบร้อย
ข้างมึงหายไวยังวะข้างกูยังอยู่เลย
ฉันเอง อ้าว
บอมเข้ามาหากูไอ้สัตว์ นี่ไงเฮีย กูบอกแล้วไอ้สัตว์
ไอ้สารแม่งไม่กดอะไรเลยเหรอวะยิงที 4-5 หมื่น
กูอยู่บ้าน บอมมึงมาลบแดงกูเยอะเยอะๆไอ้เหี้ย
เฮ้ย
สวยพี่โป้แก้ดิแก้
เหี้ย2,000แล้วเหรอวะ
กูก็รู้
อ้าวสะท้อนตาย
อะไรเหรอ
เอ้า ไอ้เฮียแล้วไม่บอมไล่กูล่ะ
โอ้โหนิดเดียวเอง
หมออยู่นี่พี่โป้ไม่ต้องกลัว
เอ๊ะมึงค้างเหรอ
ไม่ได้ค้าง
double kill ยิงอยู่พี่ชายมันมีตัวยิงหลังกูอยู่เนี่ยไอสัตว์เกาะกูแตก
ไปยิงตัวโดนรถก็ ท็อปแข็งใจไว้อุ้ยสะท้อนว่ะแต่ไม่ตาย
เฮ้ย ไม่ตาย
เออเมื่อกี้เห็นสะท้อนทั้งหมดเลย
สัตว์เลย
เฮ้ยหมอตายตอนไหนวะไม่เห็นมีใครเข้าบ้านได้เลย
ก็มี damage
สะท้อนพิน
ไอ้สะท้อนถามว่าดีมันก็ดีอยู่มันก็แสงก็ว่าเบิบอยู่
ตรงหน้าประตูอะ
เออ
แต่แบบ damage แม่งไม่ถึง
รู รูรู เอกช่วยอยู่เอก I help you my friend now you help me
เฮียกูไม่ยิงนะกูไม่ยิงกูไม่ยิง
เออสวยสวยอุ้ย
โอ้โห
ลาซาด้า
ไอ้ลาซาด้าไงอีดอกทอง
เฮียพี่เจมาฆ่าผม
กูไม่ยิงนะกูไม่ยิงกูไม่ยิง
ต้องสะกดจิตตัวเองไว้ครับกูไม่ยิง
<laughs> ไม่ยิงได้ไงโยโย่จ้า
นี่ไงมากกว่า
อุ้ย
เหี้ย
รัก
นั่นไงกูว่าแล้วกูเครื่องเกิด
กูยิงปั้นไอ้เหี้ย
กูเพิ่งเกิดไอ้เหี้ย
กูยิงปั้นไงไอ้สัส
<laughs> ลงไปนอนเลย
ไอ้แก
โอ้โหแม่งตั้งค่ายกลเลยนึกว่า
เฮ้ยหมอไม่ตายนานแล้วเว้ย
ไอ้สัตว์พูดปุ๊บหมอตายปั๊บไอ้เหี้ย
เอ้ย
<laughs>
เชี่ยเอาพินเล่นโม้
มันตั้งค่ายกลหน้าประตูอ่ะ
40,000ไอ้สัตว์ไม่ได้ใช้
อือหือ
บับไปดิบอมบอมมึงไล่กูอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์
เนี่ย
สงสัยต้องไปตบมดงานซะหน่อยแล้ววะ
อย่าล็อกกูเดี๋ยว ค้อนให้เหี้ย
จะไปตบด้วยวะมดงานตรงนั้นอ่ะมันมีพวกหมัดคุมอยู่
นี่เหี้ยมาแต่ง
สะท้อน
เออ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยสะท้อน
ไอสัตว์ยิงเกาะแตก
กูว่าแล้วหยกแดงหมดไอ้สัส
โอ้ไม่ดูเลย
ดีนะดีนะเอามา
เอา ไอ้เหี้ยเอาเรื่องวะ
ผมเป็นคนเตรียมตัวพี่ชาย
เฮ้ย
อ้าวกูรอดเฉยเฮีย
บุญรอด
ยิงกู35,000ไม่ได้ใช้เฮีย
มันน่าจะเห็นกูโวยวายเฮียมันเลยเอาพินโง่ๆมาเล่นตึมเลยสัส
อืม
ใช่ป่ะท็อปคิดว่าเหมือนกันป่ะ
ใช่ใช่
ไอ้เฮียถอนอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเฮีย
เหี้ย damage ไม่ออก
กูจะยิงมดงานแม่งก็สะท้อน
damage ไม่ออก
เฮียเล่นยากว่ะมดงานก็ยิงไม่ได้เฮีย นี่อ่ะเพนอล่าไอ้เฮีย
สะท้อนอีแพนนี้
สัตว์สะท้อนหมดไม่
เหี้ยนะสะท้อน
เอ้า
สนลูก
อีแพน
บูเดสตินี่เป็นดาบไปแล้วว่ะเฮีย
ใคร มันมีหลายตัว
มีสองตัว
พินก็มีพินก็มี
เออ อีสเกล
ไอ้เหี้ยนี่แม่งข้างตลอดเลยว่ะ
สเกล หวยเอ้ยสะท้อนหน่อยลูกไม่ใช่สะท้อน
เนี่ยฟรีเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งข้างแบบข้างแบบอื้อหือ
อ้ว
เฮียพินวิ่งเข้ามาพร้อมกัน3ตัวมึงคิดว่าไงวะ
ไอ้เฮียเออบอมไล่กูไปเรียบร้อย เกินหมอให้หน่อยค่ะพี่ชาย
มีอยู่ครับแต่ว่าคุณภาพ อุ้ย
โดนเฮียอะไรวะ
อีแพนอีสัตว์โดนเลยโดนอีแพนเหมือนกัน
โอ้โดนยิงหลังเหรอ
ห่วย เอ้า
บอมมาในบ้าน
พินมา
อืม
เฮีย ขดตูดลุก เอกแม่งวิ่งไล่แทงสารเสพติดใหญ่เลยสัตว์
รู้จัก
ไอ้บอมไอ้บอมไอ้บอม เออ ไอ้เหี้ยกูข้างแล้วนี่หว่า
ท็อปใจก่อนท็อป
หยุดอยู่นี่ไงโอ้ย
โอ้โหกูโดนไป 32อีสัตว์บัตร
นี่เดินด้วยเดิน
เออ
ขายขำอีควาย
กูอยู่บนบัลลังก์
เฮ้ยอีควาย
บนบัลลังก์
ด่าไว้ก่อนด่าไว้ก่อน
เออ
เอกรถอีกเอกรถอีก
ไม่ทันว่ะ
วิปักควิส
นี่ไงสะท้อนไอ้เหี้ยขนาดกูยิงไอ้ปักขวิดนะเนี่ย
กูช่วยอยู่เอกกูช่วยอยู่เพื่อน
โอ้โห
โอ้โหสะท้อน
เนี่ย
กู <laughs> เห็นเลยสะท้อนลาดสะท้อนเต็มสะพานเต็มบันไดเลย หายหมด
ตะกี้ท้อนไปกู damage เสริมไม่อยู่
นี่ไงเออ ยิงไป หมับ
กูตายสักทีเถอะวะไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ว่าไม่น่ารอดนะว่าไม่น่ารอด
ไม่ผมอยากตายไงเพราะว่า
เออ
ไอ้เหี้ยบอมมันไล่กูใหญ่เลยเมื่อกี้นี้ดีแล้วที่กูตายอ่ะไม่งั้นข้างกูหายไอ้เหี้ย
สะท้อนอีกแล้ว
ผมไม่ใช่นะพี่ชาย
เฮีย
มาเหอะพินอ่ะกูยิงซ้ายยิงขวาเลย
อุ้ย
เป็น
สัตว์
นี่ไงเฮียก็นั่นไงยิงซ้ายยิงขวาไอ้เฮีย
ไงเป็นไงอี อี อี
มับเลยกูไอ้ เฮียนะ
ไอ้เหี้ย4-5 ตัวกูหันไปทางไหนก็มีแต่พินไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ห่วยมึงดูผิดหันษาที่หนึ่งนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยกูแม่งแบบ
เอ้ยแปงโดนเรียบร้อยสองหมัด กูช่วยไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย สามหมัดซะด้วยซ้ำนะแต่กูยิงมันตาย
เอาลูกสะท้อน
สามหมัด
ไปตัวนึง
หน่อยลูก โอ้โห ไม่ท้อนเลยเว้ย
นี่ลูกทำงานไม่ได้ราบรื่นเลย
ไอ้เหี้ยโซเนียไอ้สัตว์
เออ
นี่ไง
เออเรียบร้อยเป็นไงล่ะ
นี่ไงสวยสวย
กูอีก
เป็นไง
มาก
แล้ว
ล่ะ
เออสวยมาก
กูถูกหวยบ่อยเหลือเกิน
เออ
เออเฮีย
ไอ้เหี้ย ตาย27ตัวแต่ทำไป20ไอ้สัตว์
เฮ้ย
เอ้าไอ้กระเช้าทำไมไม่เห็นมีติดหน้าแรกเลย โง่ชิบหาย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันก็ไม่เคยติดอยู่แล้วปะ
มันคิวได้หรือเปล่าไอ้สัส
ก็สังเกตดูคนที่คำรามคำรามมาสกอร์ติดลบ
เออ
อุ๊ย
สกอร์แม่ง กะโหลกชิบหาย
เอาหน่อยไว้ลูกไอ้เหี้ย
เขาไม่เน้นสกอร์เขาเน้นทีมเวิร์ก
อ๋อ
เออ
รีเวิร์ส
ใช
เขา
่
มัวแต่พิมพ์หรือเปล่า
เออมันจะพิมพ์กูว่างั้น
ไอ้เหี้ยตีหมอกูไม่ตายเมียคุมเงินในชาติสงสารวะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอีกแล้ว
โอ้โห
กู ไอ้เหี้ยไอ้ที่ว่าตายตรงเกิดเนี่ยไม่ใช่ว่าโดนตีนะคือสะท้อน
อือหือ
อืม โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย
กูยิงอยู่ไอ้ปอ
กูตาย
ตายละ
เหี้ยแปลงไปตายมาจากไหน29ตัววะไอ้สัตว์
ตะหมอยช่วยอยู่ตะหมอย
เว้ย
30ตัวไอ้เหี้ยกูเกิดมาตรงกลางแล้วกูก็ยิงแล้วก็สะท้อนเกิดอะไรขึ้น
ยิงแล้วก็สะท้อน
ใครมันตายเยอะอะไรขนาดนั้นวะไอ้
ที่ตายนี่สะท้อนเนี่ย
เหี้ย
เหี้ยแม่งตายไป30กว่าตัวเล่นเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยพวกมึง save หน่อยดิ เออดูกูเป็นตัวอย่างไอ้สัตว์
เท่าไหร่วะ
ไอ้เหี้ย40ตัวไอ้สัตว์
40 ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปเล่นตรงไหนวะตาย40ไอ้เหี้ยเกิดบ่อยกว่ากูอีก
มาทำกับกูอีก
เจมส์ทำอะไรเจมส์เจมส์ทำอะไรเจมส์
ทำไมมันเกิดไวจังวะแจ็คกี้
เดินเยอะแล้วเยอะ
มาเออใช่ไหมงงงงเหมือนกันวันนี้เกิดเร็วเร็ว
เออ
ไอ้เหี้ยตรงนี้มันก้อนเหี้ยอะไรเนี่ยนัวนัวจัดไอ้สัตว์
เอาสิอีเหี้ย
เอาเอาลูกเอาลูกเอาสู้เอาลูกเอาลูกเอาสิเอาสิหน่อยหน่อย
นัวจัด ไอ้เหี้ยมึงตาย41เลยเหรอเหี้ยแม่ง number one จริงๆว่ะ
อืมเดี๋ยว42ละ
เกิดไวไว
ไอ้เหี้ยถ้าบอกไม่จบได้กูว่ามี50ไอ้เหี้ย
อ้าวจบ
อืม
โหอีแดกข้าวลิง
ครับ
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
โอ้กระเช้า
เดี๋ยวฆ่าได้ 17เอง
เอ๊ะกู safe สุดๆแล้ววะ
ไอ้เหี้ยตาย40กว่าตัว
57ตาย18โอ้ย